Hi everyone, it's time to back to school. สวมชุดนักเรียนแล้วเจอกันที่ห้องเรียน ห้องเรียนเปลี่ยนไหมนะ ผังอาคารโหลดได้จากใต้คลิปนะคะ กลุ่ม A ถึงโรงเรียนก่อน แปดโมง ส่วนกลุ่ม B เจอกันก่อนเที่ยงครึ่งนะจ๊ะ มหนึ่งและมสี่ไม่มีการเรียนปรับระดับ และพบกันในวันที่ สามสิบ มิถุนายน เพื่อนๆมสองเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม มสามเจอกันวันที่ ยี่สิบห้า มห้าเจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ และมหกเจอกันวันที่ ยี่สิบหก I'm waiting to talk to you.